สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาในเมนูนะครับ แกงส้มนะครับนี่ครับพริกแกงส้มนะครับ แล้วก็มีดอกแค มะละกอหัวไชเท้านะครับ วันนี้จะมาแกงส้ม มะละกอหัวไชเท้านะครับ แล้วก็ดอกแคนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ น้ำที่เราต้มสุกแล้วนะครับ เอามาใส่มะขามเปียกหน่อยนะครับ เพื่อจะเอาน้ำมะขามเปียก น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ พริกแกงส้มที่เราใส่ปลาใส่อะไรมาแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำแกงส้มเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่ มะละกอนะครับ แล้วก็หัวไชเท้าที่เรา บอกไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่เราจะเคี่ยวมะละกอกับหัวไชเท้าให้ยุ่ยก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ดอกแคนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตอนนี้แกงส้มเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ที่เราใส่มะละกอกับหัวไชเท้าไปเดี๋ยวรอมันยุ่ยหน่อยนะครับ ตอนนี้มะละกอที่เราเคี่ยวไว้ก็อ่อนแล้วนะครับ เราก็ใส่ รสดีไปหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ ชูรสหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ น้ำตาลก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับ แกงส้มก็จะ ติดหวานหน่อย แล้วเราก็ใส่ มะขามเปียกลงไปที่เราเอาน้ำร้อน แช่ไว้นะครับ ลองใส่ไปสักสองทัพพีก่อน แต่ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่เพิ่มนะครับ ใส่น้ำปลาสักนิดนึง รสชาตินี้ตามเราชอบเลยนะครับ ใส่น้ำปลาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเค็ม พอปรุงเสร็จเราก็ใส่ดอกแคเลยนะครับ แล้วก็ชิมรสกันหน่อย ว่ารสชาติเป็นไง อืม ยังไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ ผมจะชอบกินเปรี้ยวหน่อย เพิ่มเปรี้ยวเข้าไปหน่อย น้ำปลาอีกครับ เมื่อกี้ใส่ไปหนึ่งทัพพีแล้วก็ใส่อีก นี่เป็นน้ำปลาธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำปลาหอมนะครับ คนเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แกงส้มดอกแคนะครับ ใส่มะละกอนะครับ เราก็ตักใส่จานใส่ถ้วยเลยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ กินดอกแคก็ดีนะครับ ช่วยไล่ไข้ไล่หวัด เป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ต้องจัดเลยครับ ร้อนๆ ดอกแคช่ำๆ นี่ครับ ได้แล้วครับ แกงส้มดอกแคมะละกอนะครับ แล้วก็หัวไชเท้านะครับ สดร้อนๆครับ อากาศฝนตกๆแบบนี้นะครับ ไล่ไข้อย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ